จ้า <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนมาเอาหน่อไม้ไปเผา เพราะว่ายาวหมดแล้วเนาะอันนี้น่าจะรอบสุดท้ายเพราะว่าฝนหมดแล้ว แต่เราไม่ได้มาดูสักทียาวหมด ป้ายาจะเอาไปเผาเผาแล้วก็จะเอาเสียนไว้กินหน้าแล้งมาเด้อใครว่างก็มาช่วยเด้อ หลายหลายเลยทุกคนไม่ได้มาดูจ้าที่มาดูวันนี้ยาวหมดก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ตัดเอายาวๆนี่แหละตัดแต่งเข้าไปด้วย สุดท้ายแล้วเด้อทุกคนรอบนี้นะจะรอบสุดท้ายที่นี่ออกก็น่าจะเป็นแหนงๆค่ะแหละ อันนี้ก็ตัดไว้ขนาดนี้เลยเพราะว่าเอาไว้จับ พอเราจะเผา เราก็ต้องตัดยาวๆหน่อยเพื่อมีที่จับเนาะ ตัดแต่งไปพร้อม นี่ไม่ได้เขามาดูอย่างนี้แหละ วันไหนก็จะไม่ว่างไม่ว่างยิ่งไม่ ยุ่งวุ่นวายก็เกี่ยวเขานี่โอ้โหไม่ได้มาดูเลย ยาวหมด อันไหนได้ก็จะเอาอันไหนไม่ได้ก็แล้วไปว้ายฟาดหัว อันนี้ได้ นี่กำลังสั่นได้ ปึ๊บ นี่ตัดทิ้ง อันนี้ก็ต้องตัดออกเนาะ โอ้ย ว้าย
โอ้โหเกือบถึกหัวเจ้าของ
เกือบหมานไปทุกคนเอ้ย ถูกแต่หัวเจ้าของนี่ ทุกคนก็จะบอกว่าโอ๊ยมันยาวแบบนั้นจะเอาไปทำไมป้ายาอู้มันได้เด้อทุกคน มันมีเนื้อได้เวลาไปเผานะแซ่บๆแต่มันหอม มีนิดๆหน่อยๆแล้วก็ผสมผสานกันไปนะ อันนี้ก็จะตัดใส่พ่อบ้านนี่ อันนี้เอาไหมตา
เอามัน
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เอาเหรอ ก็เอา ยาวหมดทุกคนเลย เสร็จแล้วพอหมดแล้วบ่แม่นพอหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปเผากันไปเก็บใส่เข่งเข่งมา เข่ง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 แล้ว ใครจะแบกก็แบกเด้อ อ่ะบัดทีนี้เราก็มาเผา เผาแล้วเราจะเอาแบบสุกๆใหม่ๆพอเราชอบ มันจะได้หอมๆเนาะทุกคน นี่เริ่มจะได้แล้วเริ่มจะเข้าที่แล้วลบก่อนโอ้ยควัน สุดยอดเลยทุกคนเลยเหลืองๆหอมๆเวลาแกงเวลาสุปเอามาทำกินได้เลยเนาะไม่ต้องรอแบบจะกินก็ต้องมาเผาทีโอ้ยไม่ไหวไม่ทันไม่ทันใจ เผาไว้เลยจ้ะ มีก็เผาไว้เลย ทำไว้เยอะๆ แปะเอาไว้ทำกินได้ยาวๆ อุ้ย ไฟก็เริ่มระงับแล้วเด้นี่ตาไปหาฟืนมาเด้อ ต้องเอาอีก เพราะว่าหน่อไหนหน่อใหญ่ๆก็ต้องใช้ฟืนเยอะหน่อย เสร็จแล้วทุกคนเอ้ย จะมาปอกเราเสียไปเสียน เย็นแล้วก็ปอกออก นี่ก็จะได้ประมาณนี้ หน่อใหญ่ๆอยู่นี่ก็ได้ขนาดนี้แหละ นี่
สวยงาม
สวยงามตาได้เร่งเสียงไหมนั่นน่ะ โอ้หมูก็เนาะเห็นคนไม่ได้เลยเนาะ เห็นคนไม่ได้เลยเห็นเจ้าของไม่ได้เลยนี่เอาอย่างงี้เอาแค่นี้ทุกคน อันนี้ก็เอาออกก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเอาไปทำแล้วมัน ไม่สวยงามนะคล้ายๆเขาเป็นเปลือกมัน เวลาเราเผาแล้วเขาก็ติดอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าปยาเอาน้ำปยาเอาหมดแหละ <laughs> อันนี้เอาออกเลาะออกเลาะแก่ๆออก เพราะเวลาเราแกงมันที่บ่แซ่บเนาะ เอาที่เอาได้ ของเราเองเนาะเลาะออกไปเถอะนี่ จะได้ประมาณนี้ โอ้ได้หลายอยู่ทุกคน ใช้เวลาเติบแหละกว่าจะแล้ว สิบ่3 ทุ่มพุ่นว่าวันนี้ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องเผาอีก ให้ใหม่กว่านี้เนาะตาเนาะ อันนี้มันไม่ดำแม่
ขนาดนี้แหละ
ก็ต้องเผาเยอะกว่านี้แม่ ไอ้คนหนึ่งชอบแบบว่าให้มันใหม่อย่างนี้นะนี่เนี่ยแซ่บหอมเวลาเราแกงนะ เอา คือจะฝนตกเท่าไหร่ <laughs> ฝนตก นี่น่ะอย่างนี้น่ะเหมือนหนอนนี่น่ะ เหมือนอันนี้น่ะโว้แจ่มเลย แต่เวลาเราปอกอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปล่างอีกเนาะ ทีนี้โอ้อันนี้ถูกใจ ถูกใจวัยรุ่นเลยอันนี้ เนี่ยอย่างนี้ไง เวลาเราเอาไปแกงไปอะไรเนี่ยโอ้หอม อันนี้ตัดออกเนาะ ตัดออกแน่นอนไม่ต้องเอาไป พอเวลาเอาไปแล้วเดี๋ยวพ่อบ้านเอาหมดไม่ใช่อะไรหรอก พอเอาหมดแล้วมันก็ เอามาแกงก็แกงยาก โอ้ ว้าย ว้าย <laughs> ตัดไม่เข้า โอ้อันนี้เดี๋ยวทำไง เอาได้เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว จะตัดไปอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปเสียนเอา หางมันเฉยๆเนาะ อันนี้มันเอาได้เนาะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่เอาหมดเราจะไปเสียนเอาแค่ปลายๆมาข้างล่างเสียดายเนี่ยมันอ่อน กินได้ เอาตา ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้ยเสร็จแล้วทุกคนไป เดี๋ยวเราจะไปทำการล้างแล้วก็ไปเสียนอยู่บ้าน เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนไล่แหม ฝนตกอีหลีแล้วทุกคนนี่ ไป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  ฝนตก ไปไปไป เสร็จแล้วทุกคน ล้างแล้วเรียบร้อยหนีฝนกับปะนัดมา บัดที่นี้เราจะมาเสียน เราก็ขูดไปเลยเนาะ ขูดไปยังไงเนี่ย ถ้าขูดไม่ถนัดก็วางเลยจ้ะ เราจะค่อยๆขูดเนาะให้เขาเป็นเส้นๆๆอย่าขูดใจร้อนเนาะ ถ้าใจร้อนแล้วมันจะ เป็นแบบ ยังไงล่ะเฮ็ดตุ้มลุ่มตุ้มลุ่มอยู่นะ จริงๆแล้วมันต้องใช้ ตะปูคมๆมันนะทุกคน อันนี้ก็ ทำหลายทีแล้วเนาะตะปูก็เริ่มหมดคมแล้ว <laughs> ค่อยๆเสียนเนาะไม่งั้นเขาจะเป็นแบบ อันนี้ก็ได้เนาะส้อมก็ได้ ส้อมก็ดีเด้แต่ว่าส้อมน่ะ ไม่ละเอียดเท่าตะปู เพราะว่าเขาไม่ค่อยคม ถ้าไม่คมเราจะเสียนแบบเป็นเส้นใหญ่เนาะทุกคน ยังไงเราก็ไปต้มอีก ที่หนึ่งเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพยาเอาไอ้ หน่อยใหญ่ๆให้ดู เนี่ยสมมติเอาไอ้ส้อมนะ ไม่โอเค เอาตะปูดีกว่า นี่ตะปูเขาก็จะประมาณนี้ จริงๆเราตะปูสองดอกก็ได้เนาะทุกคนถ้าทุกคนแบบอยากให้มันสวยงามทำเป็นเส้นหน่อยๆนะ โอ้ยหล่น เปะอันนี้เป็นเปลือกเขาทิ้งไป เปลือกไป เปลือกทั้งหยอดๆเขาก็กินได้เนาะอ่อนๆ แล้วแต่ผู้มักอีกแหละ บางคนเขาก็ไม่ชอบมันเป็น บานเพอเวอร์เพราะว่าอยู่อุ้ย นี่เราก็จะซอยซอยไป จนกว่าจะแล้วไปแหละทุกคนเราก็เอาไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานนะ ประมาณนี้ ขั้นตอนหลายอย่างเนาะเวลาทำหน่อไม้เผาอะ มันยากหลายอย่างคือ เราต้องเอาไปเผา เผาแล้วก็เอามาเสียน ถ้าเป็นหน่อไม้ดองก็ซับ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 แล้วก็แล้วเลย อันนี้ต้องไปเผาอีกโอ้โหก็จะได้กิน นี่ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละทุกคนจนกว่าจะแล้วเนาะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เลยจ้าเดี๋ยวปยาขออนุญาตทำต่อเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป เนี่ยทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนี่แหละกะละมังหนึ่งเนี่ยปันเนี่ยเมื่อไรจะแล้วก็ไม่รู้สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ไม่ไปไหนหรอกทำต่อนี่ โอ้ย